สวัสดีครับ วันนี้ช่องลุงหมอแผนโบราณ จะมาแนะนำ เรื่อง ยาอายุวัฒนะนะครับ ในที่นี้จะเป็นยาดอง ครับยาดองสุราหรือว่า ต้มก็ได้นะครับ วันนี้เราจะนำเสนอ ตำรับ แปดอาชานะครับ ก็คือม้าแปดตัวนะครับ ซึ่งประกอบด้วยสมุนไพรหลายอย่างนะครับ พระเอกก็คือม้ากระทืบโรงนะฮะ แล้วก็จะมีโรนเปลืองมี ชะเอมมีประดงโคประดงลม มี ปักคารูมีกำลังช้างสารมี อะไรมั่งนะฮะ นี่ผมได้ชั่งไว้แล้วนะครับ ลุงหมอได้ชั่งไว้แล้ว ก็คือ เป็นส่วนประกอบนะ ลูกกระวานครับ ชุดนี้ชุดส่วนประกอบมันจะมีเกากี้พวก และทะเลลูกซัดอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วเครื่องหอมนะครับผม ชุดนี้ก็ เป็นกำแพงเจ็ดชั้น ช่วยกระเพาะนะฮะ เรามันกัดมาก ส่วนตัวนี้ก็ถาวันเปรียงนะครับ หรือ ภาคอีสานเรียกว่า เคี้ยตาป่า <laughs> นะครับ จะมี แมงกินหน่อยนะ เนี่ยออร์แกนิกแมงมากิน <laughs> มันก็มีของ ว่านหอมแดงเกี่ยวกับฮอร์โมนผู้หญิงเพศหญิงนะฮะ พุทราจีนกำลังวัวเถลิงอะไรพวกนี้นะครับ นี่คือสมุนไพร เสริมนะฮะนี่พระเอกมันอยู่นี่นะครับ พระเอกเขาก็ชื่อว่ามีนามว่า ม้ากระทืบโลงนะครับผม นะครับ ม้ากระทืบโลง ในที่นี้ที่เราจะมานำเสนอวันนี้จะเป็นเครื่องยานะครับ ไม่ใช่ สมุนไพรสดนะฮะ ปกติจะเป็น เถานะครับ แต่ถ้าเราไปซื้อที่ ร้านยา ก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะ อย่าไปหลงกับแส้ม้าทลายแล้วกันนะฮะมันจะคล้ายๆกันมาก บางคนก็หลงกัน หน้าตาคล้ายๆกันนะฮะ กิโลนึงก็หลัก ประมาณร้อยสองร้อยเนี่ยฮะ ไม่แพงหรอก แต่หลายๆตัวเข้าไปมันจะแพงนะครับ ไอ้ที่นี้เราใช้น้ำหนัก แปดบาทนะครับ บาทหนึ่งบาทไทยก็คือเท่ากับทองนะฮะก็คือสิบห้ากรัม สองบาทก็ สามสิบ สี่บาทก็หกสิบนะฮะ นี่เราก็เลยเอาตุ้มนี้ครับ ตุ้มห้าสิบ กับตุ้มสิบกลายเป็น ตุ้มสี่บาทเอ้ยตุ้มสี่บาทพอดีนะ นี่มีตรากุดนะครับรับรอง ตรากุดนะครับนี่สิบ นี่ห้าสิบนะฮะ นี่สิบ มองเห็นไหมครับ ช่างเลย นะครับ แล้วก็ ช่างสองรอบมันจะเป็นแปดบาทนะ เข็มมันอยู่เนี่ย ครับ สีแถมแถมไป นะครับ นี่คือโถเตรียมดองนะครับ นี่นำเสนอเฉยๆ รอบหนึ่งสีแล้ว ครับ เป็นอย่างนี้ ไม่ถึงเข็มยังไม่กระดิกนะครับ เข็มยังไม่กระดิกต้องรอก่อน นะครับ เอา ไม่ มันยังไงล่ะเนี่ย โอ้โห <laughs> ท่อนเล็กกับท่อนใหญ่นะฮะ ก็ต่างกันนะมาแล้ว ทำไม นี่มา เมื่อกี้แถมไปแล้วนะครับ หืม ไม่ขยับเลย อ่าโอเคตามนี้นะครับ ครบแปดบาทพอดีนะครับ ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ต้องขออภัยในความ ทะเลน ที่ รู้เท่าไม่ถึงการนะครับมันลบไม่ได้แต่ก็แค่เอาไปลองลงดูเฉยใน YouTube นะครับ จริงๆแล้วอาจจะลบได้มั้งแต่ ลุงหมออาจจะแก่เกินไปไม่รู้จักวิธีลบนะฮะ <laughs> ก็คงเหลือไว้แค่นั้นแหละ ต่อไปนี้จะ ต้องจะเป็นตำรับยาทั้งนั้นนะครับ ตำรับนี้ก็คือบำรุงกำลังนะครับบำรุงธาตุบำรุงกำลัง ช่วยเจริญอาหารแก้ปวดเมื่อยนะครับสำหรับท่านชายนกเขาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ใช้ สุราสี่สิบดีกรีนะครับดอง ชุดนี้จะดองสี่ขวดนะครับ จะดองได้สี่ขวดสอง สองครั้งนะครับผม ชุดนี้ ดองได้สี่ขวด ว่าท่านชายธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดา ชุดนี้นำเสนอตัวพระเอกก็คือ ม้ากระทืบโรง ที่เราแนะนำกันไปแล้วนะครับม้ากระทืบโรงเป็น ไม้เถานะครับ รสเย็น ดองสุราหรือต้มดื่มบำรุงกำลังบำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายแก้ปวดหลังปวดเอวปวดฟัน บำรุงกำหนัดก็คืออย่างว่านะครับ บำรุงธาตุ แก้ประดงเลือด ทำให้ห่อเลือดหายไปหรือทำให้เม็ด ที่เกิดตามผิวกายนั่นก็คือประดงลม มันจะยุบนะครับ อีกอย่างก็คือแก้ น้ำเหลืองเสียนะครับ ช่วยย่อยอาหาร ทำให้อาหารมีรสหรือว่า หรือว่าเจริญอาหารนิดๆนะฮะ ทั้งถ้าใช้ทั้งต้นก็คือบำรุงธาตุบำรุงกำลังบำรุงกำหนัดนะครับ ส่วนมาก ที่เราเห็นตามเครื่องยากันก็คือ เขาจะใช้นี่นะครับ นี่คือลำต้นของเขานะฮะโอ้นำเสนอมาจากต่างกันต่างที่กันนะครับ ที่นี่จากที่หนึ่ง จากลาวกับพม่านะครับเนี่ยสงสัย เลยต่างกันนะครับ สังเกตดูดี ถ้าเป็น เล็กๆก็อาจจะดูยากหน่อยครับแต่เหมือนเหมือนกันนะครับอยู่ที่ขนาด โอเคนะครับ วันนี้ก็ ขอนำเสนอ ตำรับยาดอง แปดอาชา ม้ากระทืบโลง บำรุงกำลังบำรุงกำหนัด บำรุงเลือดบำรุงร่างกายแก้ปวดเมื่อย ช่วยให้นกเขาขันนะครับส่วนผู้หญิงก็จะอืมผิวพรรณอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าจะมีตำรับนี้จะมีของผู้หญิงหวานหอมแดงนะฮะ ช่วยเอาแมง <laughs> ออร์แกนิกต้องไล่อีกแล้วนะครับ โอเค ช่องลุงหมอแผนโบราณ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าจะมานำเสนอ อีก ตำรับต่อๆไปนะครับ หรือต้องการ ต้องการเรียนรู้เรื่องอะไรก็ สามารถสอบถามมาได้นะครับ สำหรับคืนนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับลุงหมอแผนโบราณสวัสดีครับ